วิดีโอนี้ถูกจัดทำขึ้นเพื่อสาธิตวิธีการดาวน์โหลดไฟล์เสียง ผ่านทางช่อง YouTube ธรรมะสบายสบาย เพื่อนำมาบันทึกลงบน SD card ในกรณีที่ท่านใดสนใจนำไปฟังผ่านวิทยุ หรือเครื่องขยายเสียงอื่นๆ โดยขั้นตอนแรกเมื่อท่านเข้าไปบน YouTube ให้ท่านพิมพ์ search หา ช่องธรรมะสบายสบาย หลังจากนั้นให้ท่านกดคลิกไปที่ช่อง Official โดยบนหน้าโฮมเพจของธรรมะสบายสบาย Official นั้น จะมีเมนูให้เลือก ให้ท่านคลิกไปที่เกี่ยวกับหรือ About หลังจากนั้นให้ท่านเลื่อนลงมาด้านล่างของหน้า และคลิกที่เมนูดาวน์โหลดไฟล์เสียงอ่าน หลังจากนั้นท่านจะเข้าสู่โฟลเดอร์ไฟล์ธรรมะบน Google Drive โดยแต่ละโฟลเดอร์ถูกแบ่งตามหัวข้อ ท่านสามารถคลิกขวาบนโฟลเดอร์ที่ท่านสนใจ หลังจากนั้นจะมีเมนูขึ้นมา ให้ท่านคลิกปุ่มดาวน์โหลด ไฟล์ที่ถูกดาวน์โหลดมานั้นจะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดบนเครื่องของท่าน ให้ท่านคลิกขวาและเลือกเมนู Extract Here หรือแตกไฟล์ตรงนี้ หลังจากที่ท่านทำขั้นตอนนี้สำเร็จ ท่านจะสามารถเห็นไฟล์โฟลเดอร์ย่อยตามตัวอย่างของวิดีโอ ในกรณีที่ต้องการบันทึกลง SD card USB หรือ External Hard Drive อื่นๆ ท่านสามารถเลื่อนเมาส์ของท่านเพื่อคุมไฟล์ทั้งหมด หรือกด Ctrl A และท่านสามารถคลิกขวา และกดคลิกที่ปุ่ม Copy หรือคัดลอกไฟล์ทั้งหมดที่ท่านเลือก ในขั้นตอนต่อไปให้ท่านนำ SD card USB หรือ External Hard Drive อื่นๆ เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ของท่าน และกลับไปหน้าเมนู This PC หรือ My Computer เพื่อทำการคลิกเลือก SD card ที่ท่านเพิ่งเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์เมื่อสักครู่นี้ เมื่อท่านคลิกเข้าไปแล้ว ให้ท่านคลิกขวาบริเวณพื้นที่ว่างสีขาว และเลือกเมนู Paste หรือวางตรงนี้ เพื่อทำการ Copy ไฟล์ธรรมะจากคอมพิวเตอร์ของท่าน มาสู่ SD card นี้ หลังจากนั้นหน้าต่างดาวน์โหลดจะปรากฏขึ้น ให้ท่านรอจนแถบสีเขียวของหน้าต่างดาวน์โหลดนี้ โหลดครบสมบูรณ์ เมื่อเสร็จสิ้นท่านจะเห็นโฟลเดอร์ไฟล์ธรรมะใน SD card ของท่าน และท่านสามารถไปฟังผ่านวิทยุหรือเครื่องขยายเสียงอื่นๆ ตามความประสงค์ครับ ขอบคุณครับ